สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อาหารใต้สไตล์โชเล่มาม่าโจ๊กทรงเครื่อง
มาม่าโจ๊กทรงเครื่อง
<laughs> ลงทุน อร่อย อันดับแรกเรามาล้างหมูให้สะอาดก่อนเอาไปปรุงอาหาร มีหมูเนื้อสะโพกเอามาสับทำลูกชิ้นกิโลละ140 บาทแต่ที่เห็นนี่ครึ่งกิโล70 บาทแล้วก็ตับหมูกิโลละ120แต่ที่เห็นนี่ครึ่งกิโล60 บาทและไส้อ่อนราคาตลาดวันนี้กิโลละ95 บาทแต่ที่เห็นนี่ไม่ถึงครึ่งกิโลนะครับซื้อมา40 บาทเริ่มจากหั่นเนื้อหมู แล้วก็สับเพื่อทำเป็นลูกชิ้น เบล ตำสามเกลอให้หน่อยพ่อจะเอามาหมักในหมูสับ
ค่ะ ตำสามเกลอค่ะ มีรากผักชี หัวเทียม พริกไทยขาว ถ้าใครไม่มีพริกไทยขาวก็ใช้พริกไทยดำได้นะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ พอได้แล้วค่ะสามเกลอ
หมูสับละเอียดพอดีเลยมาเดี๋ยวพ่อจะหมักหมู หมูสับนี่หมักด้วยสามเกลอ ซีอิ๊วขาว และผงปรุงรสนิดหน่อยนะครับแล้วก็คลุกให้เข้ากัน นี่นะครับ เมื่อคลุกจนทั่วแล้วก็ไปหมักไว้ในตู้เย็นสัก5หรือว่า10 นาทีนะครับ
Okay.
แล้วก็หั่นตับเอาไปลวกนี่ต้องหั่นบางๆนะครับเพราะว่าถ้าหั่นหนาเลยจะเป็นก้อนดูแล้วไม่สวยงามครับผม แล้วก็หั่นไส้อ่อน ต้องเอาตรงกลางนี้ออกไปก่อนนะครับเนี่ย
ต้นหอมที่ซื้อมา10 บาทค่ะ โอ้สวยมากเลยค่ะ ส่วนขิงอ่อนนี้อุ้ยยิ่งสวยใหญ่เลยค่ะ แง่งนี้ซื้อมา10 บาทนะคะ
เบลขิงอ่อนกับต้นหอมมาเพาะหั่นเอง
แหมรู้ว่าเบลซอยไม่สวยใช่ไหมคะ
<laughs> เปล่าเดี๋ยวถ่านไปก่อไฟให้พ่อดีกว่า
อ๋อค่ะ พ่อไฟติดถ่านแล้วนะคะ
อ๋องั้นต้มน้ำร้อนให้พ่อเลยลูกเดี๋ยวพ่อจะไปต้มลูกชิ้น
ค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำเปล่า พ่อน้ำเดือดแล้วค่ะ
โอเคมาเดี๋ยวพ่อต้มลูกชิ้น
ค่ะ
ใส่เลยทีละลูก น้องเบล
ค่ะ
เอาหวักมาคนลูกชิ้นให้พ่อหน่อย
ค่ะ
คนเบาๆลูกคนเบาๆเดี๋ยวแตกหมด
พ่อสุกแล้วตักได้เลยนะคะ
รู้ได้ไงว่าสุกเนี่ย
ถ้าสุกแล้วจะลอยค่ะ
อ๋อ ต้มลูกชิ้นเสร็จแล้วก็ต่อด้วยลวกตับในน้ำเดิมได้เลยนะครับ ไม่ต้องคนนะครับ เมื่อลวกตับสุกแล้วก็ตักขึ้นได้เลย นี่นะครับเห็นไหมครับตับบางๆสุกง่ายแล้วก็เป็นแผ่นน่ากินดีครับ สุดท้ายก็ลวกไส้อ่อน <laughs> ค่อยๆค่อยๆ แต่ไส้อ่อนนี้เราจะปิดฝามีไว้ต้มจนกว่าจะสุกนะครับ เมื่อต้มไส้อ่อนสุกแล้วเราก็ตักขึ้นแต่ว่าน้ำต้มนี้เราจะไม่ทิ้งนะครับเราไว้ต้มโจ๊กมาม่าต่อแต่ก็เนาะถ้าใครไม่ชอบน้ำต้มโจ๊กข้นๆก็เปลี่ยนน้ำใหม่ได้เลยครับผม แต่ผมชอบผมว่าหอมหวานดี <laughs> มาม่านี่เราต้องตำให้ละเอียดก่อนนะครับ ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวกระเด็น หรือว่าถ้าใครจะหักก่อนก็ได้นะครับก่อนเอามาตำ นี่ครับตอนนี้ก็ตำแรงได้แล้วไม่ต้องกลัวกระเด็นแล้วครับแล้วก็ตำไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับจนกว่าละเอียด เมื่อตำละเอียดแล้วเราก็ไปต้มในน้ำลวกลูกชิ้นเมื่อกี้ได้เลย ค่อยๆค่อยๆการต้มโจ๊กมาม่านี่ถ้าแห้งไปก็เติมน้ำถ้าเหลวไปก็เติมมาม่านะครับ นี่นะครับแล้วก็คน พี่น้องดูสิ ผมกะได้พอดีมากๆเลยไม่แห้งไปแล้วก็ไม่เหลวไปเนี่ยเห็นไหมครับแล้วเราก็ยกไปรับประทานได้เลย ใส่ไส้อ่อนหมู ใส่ลูกชิ้นหมูสับ ใส่ตับหมู ใส่ปลาต้องโก ใส่ขิงอ่อน ใส่ต้นหอมผักชี ใส่ไข่ลวก และใส่หัวเทียมเจียว เสร็จแล้ว มาม่าโจ๊กทรงเครื่อง ถึงเวลากินครับพี่น้อง อันดับแรก จำไว้นะครับ หนูๆน้องๆ ก่อนจะกินอาหารทุกครั้ง ต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับ เด็กดีเด็กดี
พ่อ ไม่ปรุงเหรอคะ
โอ้โห พริกน้ำส้ม
พริกป่น
พริกป่นด้วยนี่โอเคโอเคโอเคขอบใจมากเลย
ค่ะ
วางตรงกลางเลยนี่ นี่ครับผม นี่ มีพริกป่น พริกน้ำส้ม ซอสปรุงรสน้ำตาลทรายแล้วก็พริกไทย
พริกไทย
แต่นี่ช้อน
ค่ะ ค่ะพี่เบลล้างมือแล้วนะคะเด็กดีเด็กด
ดีมากลูกโอ้โหล้นถ้วยเลยอ่ะลูกเนี่ย
ี ค่ะ
เดี๋ยวคลุกไปเลยดีกว่าไหมลูกเดี๋ยว
ค่ะ
พ่อต้องช้อนแล้วตอนแรกว่าจะไม่ใช้นี่ นี่ นี่ไข่ลวกแล้วโอ้โหนี่ โอ้โหล้นถ้วยเลยอ่ะทำไมเราไม่เอาถ้วยใหญ่กว่านี้อ่ะ ใช่ไหม <laughs> นี่ครับนี่คลุกไปเลยคลุกให้หมดเลยดีกว่านะลูกนะ
ค่ะ
นี่ ตับนี่ดูนี่ตับนี่น่ากินมากแต่นี่ปลาต้องโกนะครับนี่ปลาต้องโกปลาต้องโกกรอบๆแล้วก็ขิง นี่คลุกไปเลยอย่างนี้นะครับ นี่ แล้วก็ชิมก่อนดีกว่าก่อนจะใส่พริกน้ำส้มแล้วก็พริกป่น ชิมดูก่อน อร่อย <laughs> อร่อยจริงๆพี่น้องอร่อยจริงๆลูก
อร่อยจริงๆเหรอพ่อ <laughs> ไม่ต้องปรุงเลยเหรอพ่อ
<laughs> แน่นอนไม่โกหกกันจริงๆนะลูก ไม่ต้องปรุงเพราะไม่ได้ปรุงเลยนะเนี่ย
<laughs> งั้นเดี๋ยวขอคลุกก่อนนะคะ แต่เบลว่าเบลขอใส่พริกไทยหน่อยแล้วกัน
อ๋อชอบร้อนๆ
ค่ะ
โอเคโอเคโอเคพอแล้วลูก
นี่เดี๋ยวขอชิมเลยค่ะ พ่ออร่อยจริงๆด้วยค่ะ
อืม
แต่เบลว่าถ้าได้ใส่น้ำส้มนะจะอร่อยที่สุดในสามโลกเลยพ่อ
<laughs> ต้องลองต้องลองต้องลองน้ำส้มใช่ไหมลูก
ค่ะ
หัวเราะอะไร ที่สุดในสามโลกจริงๆนะ อย่าโกหกพ่อนะ ที่สุดในสามโลกพ่อเป็นคนไม่ชอบกินพริกน้ำส้มด้วยจริงๆอ่ะเอานี่เรื่องจริงนะนี่ โอ้ จะเหลือเลือกไข่นี่ แน่นอนลูก
เห็นไหม <laughs> โป๊ะกาย
โป๊ะกาย
ใช่เลยจริงๆไม่โกหกค่ะ
ใช่เลย จริงๆไม่โกหกค่ะ ใส่น้ำส้มแล้วอร่อยมากเลยครับผม แต่ผมบอกเลยนะครับโจ๊กมาม่าเนี่ยถ้าว่าใครไม่กินเผ็ดไม่กินเปรี้ยวนะไม่ต้องปรุงอะไรเลยเพราะว่าเส้นมาม่าเนี่ยความเค็มกลมกล่อมอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม อืม อืม
ไส้อ่อนค่ะ <laughs> ไส้อ่อนพ่อต้มสุกเปื่อยดีจังเลยค่ะ
ใช่เพราะต้มนานไงแต่เสียดายเลยอ่ะเพราะหั่นไส้อ่อนชิ้นเล็กไปหน่อย
ค่ะ
ไม่นึกว่าจะโหดขนาดนี้
โอ้ก็พอต้มซะจนสุกจนเปื่อยขนาดนี้ <laughs> ไม่หดได้ไงพ่อ <laughs> คำสุดท้ายค่ะ พ่อกินมันหนังจีนเลยนะ
อร่อยมากเลยนะลูก
ค่ะ
จริงๆนะครับทุกคนอร่อยถูกใจจริงๆ <laughs> น้ำเย็นครับผม อ
อร่
ร่อยขอบคุณครับโจ๊กโอ้ยโจ๊กหมดแล้ว
อย ขอบคุณค่ะ
พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลอกบ้า